สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับซาริเย่เข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายได้เป็นผลสำเร็จนะครับ ซึ่งบุ๋มบิ๋มทำไป ยี่สิบเอ็ด คะแนน ส่วนทางด้านเพียวทำไป เก้า คะแนนนะครับ ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงคูป้าวอลเล่ตุรกีคัพนะครับ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา ที่สนามอาตาเติร์กวอลเลย์บอลฮอลล์ในกลุ่ม C นะครับ ในนัดที่ สาม หรือว่าเกมสุดท้ายในรอบแรกซาริเย่เบเลเยสปอร์ลงสนามพบกับนิลูเฟ่เบเลเดียสปอร์นะครับ ซาริเย่ของฮาซานเซลิกทำผลงาน สอง เกมแรกที่ผ่านมา ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มี สาม คะแนนเท่านั้น และต้องการชัยชนะเพียงสถานเดียวเท่านั้นนะครับ เพื่อเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศ ส่วนทางด้านคู่แข่งนะครับ นิลูเฟ่ของมิลตันเฮเนนกุนซือชาวเบลเยียมชนะมาแล้ว สอง เกมรวดเลยนะครับ แต่ว่ายังต้องการชัยชนะในเกมนี้เช่นกัน เพื่อเข้ารอบต่อไป รวมไปถึงในเกมนี้นะครับ ซาริเย่ได้ส่งเพียวอัชราพรคงยศและบุ๋มบิ๋มชัชชุออนโมกศรีนะครับ สองดาวตบทีมชาติไทย ลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่อง พร้อมด้วยคิมเบอรี่นะครับ บีหลังทีมชาติเยอรมนี ในเกมนี้นะครับ นิลูเฟ่ออกตัวได้ดีกว่าเป็นฝ่ายเอาชนะไปก่อนในเซตแรกด้วยคะแนน ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ นะครับ แต่ทว่าหลังจากนั้นซาริเย่ก็ได้กลับมาทำผลงานได้ดีนะครับ สามารถเอาชนะคืนไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบหก ตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง เซตนะครับ รวมไปถึงยังเล่นได้ดีกว่าใน สอง เซตถัดมา และสามารถเอาชนะไปได้ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ซึ่งสรุปผลการแข่งขันซาริเย่เบเลดิเยสปอร์ชนะนิโรเฟ่เบเลดิเยสปอร์ สามต่อหนึ่ง เซตเลยนะครับ คิมเบอรี่นะครับของทีมซาริเย่ทำไป ยี่สิบสอง คะแนน สูงสุดในเกมนี้และรองลงมาก็เป็นบุ๋มบิ๋มชัชชุออนโมกศรีนะครับทำไป ยี่สิบเอ็ด คะแนน ส่วนทางด้านน้องเพียวทำไป เก้า คะแนน ซาริเย่นะครับแข่งครบแล้ว สาม เกมในรอบแรกชนะ สอง แพ้ หนึ่ง มี หก คะแนนเต็มนะครับ ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศด้วยการเป็นคว้าอันดับที่สองของกลุ่ม โดยแชมป์กลุ่มเป็นกาลาตาสลายที่สามารถเอาชนะเพเดเทไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต และมีผลงานชนะ สอง แพ้ หนึ่ง มี เจ็ด คะแนน ขณะที่นิลูเฟ่ชนะ สอง แพ้ หนึ่ง มี ห้า คะแนนเท่านั้นนะครับ ก็ไม่ผ่านเข้ารอบต่อไป สรุปในสายนี้นะครับ ก็มีซาริเย่เบเลเดียสปอร์อันดับที่สอง แล้วก็กาลาตาสลายอันดับที่หนึ่ง เข้ารอบต่อไปนะครับ ในเกมนี้ในรอบก่อนรองชนะเลิศจะประกาศช่วงเวลาในการแข่งขันอีกครั้งนะครับ ซึ่งก็คาดว่าจะเป็นช่วงต้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ส่วนเตอร์กีซวอลเลย์บอลลีกนัดเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับ ซาริเย่ก็จะออกไปเยือน ซากาตานะครับซากาตาช็อปในวันที่ สอง พฤศจิกายนก็คือเดือนหน้านะครับ เวลา ยี่สิบห้า นาฬิกานะครับ นะครับ ก็ถือว่า สอง สาวดาวตบจากทีมชาติไทยก็เป็นกำลังหลักให้ทีมซาริเย่นะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับรบกวนฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆ ที่ช่างยอดจะอัปเดตทุกวันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ